รองจ่าฝูงแล้วแมนยูนะครับบุกเอาชนะลีดถึงถิ่นสองต่อศูนย์นะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นนัดล้างตาที่เกือบตายโดยวันนี้นะครับแมนยูนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอาคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับกัปตันที่ทุกคนคิดถึงนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับโอ้กลับมายืนเซนเตอร์ตัวจริงอีกแล้วนะครับแล้วก็ยืนคู่กับลุคชอนะครับวันนี้ก็ยืนเซนเตอร์อีกแล้วนะครับแบ็กซ้ายวันนี้นะครับเป็นไทเรลมาเลเซียนะครับแบ็กขวาวันนี้เป็นเดียโก้ดาโลแดนกลางวันนี้นะครับมีเฟสบูโน่เฟรเดสแล้วก็ซาบิเซอร์แดนหน้าวันนี้นะครับลัดฟอร์ดเวกฮอตแล้วก็ซานโชออกสตาร์ทตัวจริงเริ่มมาครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมนยูนะครับทำเกมไม่ได้เลยนะครับแดนกลางก็ครองบอลไม่ได้นะครับแดนหลังนะครับก็พาบอลขึ้นมาไม่ได้นะครับทำให้แดนหน้านะครับไม่มีโอกาสจบสกอร์เลยนะครับเรียกว่าครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหเล่นแบบโคตรอึดอัดจนสุดท้ายนะครับช่วงก่อนจบเกมนะครับมีจังหวะหนึ่งนะครับบูโน่เฟรนเดสนะครับได้จังหวะเน่งๆนะครับแต่สุดท้ายยิงติดเซฟนะครับผมเรียกว่าน่าเสียดายนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไป ศูนย์ศูนย์ พอเริ่มมาครึ่งหลังนะครับแมนยูก็ยังทำเกมไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแดนกลางนี่ครองบอลไม่ได้เลยนะครับหนำซ้ำนะครับแดนหลังนะครับขึ้นบอลไม่ได้นะครับแถมโดนลีดบุกนะครับโอ้โหเรียกว่าเกือบเสียประตูอยู่เหมือนกันนะครับจนสุดท้ายนะครับเทนฮากต้องแก้เกมแพ็คแดนหลังให้นิ่งขึ้นนะครับส่งมาร์ติเนสลงมานะครับส่งวันบิซาก้าลงมาส่วนแดนหน้านะครับก็ส่งกานาโชลงมาแทนจาดอนซานโชนะครับจนสุดท้ายนะครับพอเทนฮากแก้เกมอย่างนี้นะครับแมนยูนะครับได้ประตูขึ้นนำสำเร็จนะครับในทีที่ แปดสิบนะครับโอ้โหเรียกว่าช่วงท้ายเกมเลยนะครับจากมาคารัตฟอร์ดนะครับโอ้โหลูกนี้มงเข้าไปนะครับแอสซิสโดยลุคชอนะครับเรียบร้อยครับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งตัวแรกเกือบไม่ได้ประตูนะครับมีการเช็ค วี อาร์ สุดท้ายกรรมการให้ผ่านนะครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ลูกไม่พอนะครับเล่นไปสักพักนะครับแมนยูบวกเพิ่มไปอีก สองศูนย์ นะครับในทีที่ แปดสิบห้า นะครับจากเรียงจากตัวสำรองอย่างกานาโชนะครับโอ้โหเรียกว่า super sub จริงๆนะครับลงตัวจริงนัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหเล่นไม่ค่อยได้นะครับพอลงตัวสำรองด้านนี้โอ้โหเล่นดีเลยนะครับกานาโชนะครับซัดเพิ่มเป็น สองศูนย์ นะครับคนที่แอสซิสต์ก็ไม่ใช่ที่ไหนนะครับนั่นคือวาวเวกฮอตนะครับต้องบอกว่าตอนแก้เกมนะครับเทนฮากนะครับขยับให้วาวเวกฮอตนะครับลงมาเล่นประมาณช่วงมิดฟิลด์นะครับประมาณหน้าต่ำหรือช่วง playmaker นะครับต้องบอกว่าเล่นดีเลยนะครับแล้วก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์ยอดเลยเวกฮอตแล้วก็เล่นไปสักพักนะครับแมนยูนะครับก็มีโอกาสยิงเพิ่มอีกสองประตูจากรัดฟอร์ดแล้วก็เวกฮอตนะครับแต่สุดท้ายโดน วี อาร์ จับล้ำหน้าหมดเลยจบเกมที่ สองศูนย์ นะครับเป็นแมนยูนะครับบุกไปเอาชนะลีดได้สำเร็จนะครับทำให้แมนยูตอนนี้นะครับขยับขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงแบบชั่วคราวนะครับมีอยู่ สี่สิบหก คะแนนนะครับเหนืออันดับสามอย่างแมนซิตี้อยู่ สี่สิบห้า คะแนนแต่แมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่าสองนัดแล้วก็มีแต้มตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่ ห้า คะแนนโอ้โหตัวเราแมนยูยุคเอริกเทนฮากเนี่ยมันร้อนแรงจริงๆขอพูดถึงรูปเกมแบบคร่าวๆหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงครึ่งแรกนะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับแดนกลางนี่ครองบอลไม่ได้เลยนะครับแดนหลังก็ขึ้นบอลไม่ได้นะครับวันนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็โอ้ยเล่นช้าเหลือเกินนะครับจังหวะจับบอลกว่าจะพลิกบอลไปกว่าจะพลิกบอลมากว่าจะจ่ายบอลนะครับช้าเหลือเกิน นะครับทำให้บอลเนี่ยขึ้นหน้าไม่สำเร็จนะครับจนสุดท้ายนะครับเทนฮากต้องแก้เกมนะครับแล้ววันนี้เทนฮากเนี่ยแก้เกมโอ้โหดีจัดนะครับรู้ว่าหลังไม่นิ่งพอก็ผลัดเปลี่ยนกองหลังให้นิ่งขึ้นแล้วก็มีการจับเวกฮอร์สนะครับลงมาเล่นช่วง playmaker หรือหน้าต่ำนะครับแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับจัดไปหนึ่ง assist ต้องชมเลยว่าวันนี้เอกเทนฮากแก้เกมได้ดีจริงๆส่วนผู้เล่นวันนี้นะครับดาบิดเดเกอานะครับพอวันนี้มาเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนอยู่ข้างหน้านะครับก็เรียกว่ามีจังหวะช็อตเบอร์เบอร์อยู่เหมือนกันนะครับเกือบไปแล้วนะครับส่วนคู่เซนเตอร์นะครับแม็กควายแล้วก็ชอนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าแม็กควายนะครับอย่างที่บอกครับวันนี้ช้าเหลือเกินส่วนชอวันนี้ครับพอจับคู่แม็กควายวันนี้ก็เรียกว่ารับงานหนักหน่อยนะครับแต่ก็เรียกว่าไม่มีความผิดพลาดอะไรส่วนแบ็กซ้ายขวาวันนี้อย่างมาเลเซียแล้วก็ดาโลนะครับโอ้โหเรียกว่าขึ้นบอลไม่ได้เลยแต่พอเปลี่ยนมาร์ติเนสแล้วก็วันบิสกาลงมาโอ้โหเรียกว่าดีขึ้นเลยส่วนเฟสวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเล่นดีเลยแย่งบอลจังหวะอันตรายได้หลายครั้งเลยนะครับเรียกว่าเล่นดีกว่านัดที่แล้วเยอะนะครับนัดที่แล้วน่าจะโดนด่ามาเยอะนะครับนัดนี้เลยเล่นดีขึ้นสำหรับเฟสนะครับส่วนซาบิเซอร์วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าลูกแรกนะครับมาจากจังหวะของพี่แกนะครับคอสบอลขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งให้ลุคชอไปแล้วก็ไปแอสซิสต์ให้มาคาร์ฟอร์ดยิงประตูไปโดยรวมนะครับซาบิเซอร์นะครับอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ถือว่าดีขึ้นมาจากนัดก่อนๆนะครับถือว่าเริ่มเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วส่วนบูโน่แฟร์นันเดสวันนี้นะครับพอแดนกลางทำเกมขึ้นไม่ได้นะครับวันนี้ก็มีจังหวะติดๆขัดๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เสียดายหนึ่งจังหวะนะครับเกือบได้ประตูถ้าเน้นๆหน่อยอาจขึ้นนำแล้วนะครับในช่วงครึ่งแรกส่วนแดนหน้าวันนี้นะครับรัดฟอร์ดนะครับโอ้โหเรียกว่าสุดยอดเหมือนเดิมยิงต่อเนื่องจริงๆหลังจบฟุตบอลโลกมาเนี่ยโอ้โหร่างทองจริงๆนะครับวันนี้ก็ซัดไปหนึ่งประตูนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นหนึ่งประตูเปลี่ยนเกมเลยนะครับทำให้แมนยูเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับส่วนเวกฮอสวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าชื่นชมเลยนะครับขยันวิ่งขยัน press จนสุดท้ายนะครับช่วงครึ่งหลังเทนฮากแก้เกมให้เวกฮอสนะครับลงมาเล่นตำแหน่งกองกลางหรือ playmaker นะครับแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับจัดไปหนึ่ง assist ส่วนซานโชวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าเล่นดีแต่ก็นั่นแหละครับช่วงครึ่งแรกนะครับแดนหลังแดนกลางนะครับส่งบอลถึงแดนหน้าไม่ได้นะครับทำให้วันนี้นะครับซานโชอาจดูตันๆไปหน่อยนะครับจนสุดท้ายต้องถูกเปลี่ยนตัวออกและสุดท้ายนะครับตัวสำรองนะครับโอ้โหวันนี้นะครับกานาโชนะครับสุดติ่งจริงๆลงมาเนี่ยโอ้โหเพิ่มมิติเกมรุกได้อย่างดีเลยเรียกว่าเล่นตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่ work นะครับแต่ถ้าตัวสำรองเนี่ยโอ้โหสู้สุดใจเลยนะครับสำหรับกานาโชนะครับแล้วก็อีกตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาอย่างมาร์ติเนสแล้วก็วันบิซาก้านะครับพอลงมาแล้วนะครับเกมรับนิ่งจัดเลยเรียกว่า top form เหมือนเดิมและก็คนสุดท้ายนะครับที่ไม่ชื่นชมไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเอริกเทนฮากนะครับโอ้โหแก้เกมแบบสุดติ่งจริงๆนะครับเอา เอ็ม วี พี สำหรับผมไปเลยนะครับจากเกมตื้อๆตันๆนะครับขึ้นบอลไม่ได้นะครับจนท้ายแก้เกมนะครับยิงเพิ่มสองประตูแล้วก็คว้าชัยได้สำเร็จนะครับโอ้โหเรียกว่าสุดยอดเลยนะครับเอริกเทนฮากนะครับส่วนนัดหน้านะครับพลาดไม่ได้นะครับยูโรป้านะครับเจอบาร์เซโลนานะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยงานหินงานโหดงานหนักอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเอริกเทนฮากจะปรับรูปเกมยังไงในเกมที่เจอบาร์ซ่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ